สวัสดีค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูประจำเดือนมีนาคมนะคะ เป็นความรักของคนที่มีความสัมพันธ์ มีคู่มีคนคุยอะไรประมาณนี้นะ คนที่มีประเด็นนะคะ ไม่ใช่ของคนโสดสนิทนะ เราจะมาดูนะคะว่าแนวโน้มเดือนมีนาคมนี้มันดูเป็นยังไงนะ พลังงานโดยรวมๆกองไพ่โดยรวมๆเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่ใช่ไม่โอเคผ่านไปได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ รับไปเฉพาะพลังงานบวกพลังงานดีๆเท่านั้นไพ่เป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็คำแนะนำให้กับคุณเท่านั้นนะคะ อย่าซีเรียสอย่าคิดมากนะคะ ดูกันแบบ ถือว่าดูเป็นเอาบันเทิงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงคำทำนายในวันนี้ก็อาจจะเป็นของคุณนะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกันในตอนนี้นิดนึงค่ะว่า ตัวคุณเองนะคะในช่วงนี้เป็นประมาณไหนนะ Three of Wands โอ้โหไพ่ตัวตนขึ้นมานะคะ Six of Wands แล้วก็ The Moon นะไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะไพ่ของไพ่ไม้นะธาตุWands นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนั่นแหละธาตุไฟนะ ตัวคุณเองในตอนนี้เบ้นมองว่าคุณอาจจะ มีอารมณ์ที่ค่อนข้าง บางคนอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้อาจจะแบบ มีความรักตัวเองแล้วก็โฟกัสอยู่ที่ตัวเองนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะมันมีบางอย่างในตัวคุณหรือในจิตใจของคุณนะที่อาจจะรู้สึกไม่ชัดเจนรู้สึกสับสนรู้สึกมีความแบบกังวลใจอะไรอยู่บ้างแต่เบนก็มองว่าชาวราศีธาตุไฟเนื่องจากว่าตัวตนของคุณชัดเจนคุณอาจจะโฟกัสอยู่ที่ตัวเองและคุณก็ให้ความสำคัญกับตัวเองนะในช่วงนี้หรือ มีคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญคุณspecial อะไรอย่างเงี้ยพิเศษนะ เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกว่า มันมีอะไรที่แบบ ใจฟูๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงนี้บางคนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมี plan ที่จะเดินทางมีการวางแผนการท่องเที่ยวเดินทางหรือบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อแล้วก็เหมือนแบบว่ามองไปข้างหน้าแล้วหันหลังให้กับสิ่งที่คุณได้แบบว่า เหมือนคุณพยายามที่จะหันหลังในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วอะแล้วตัวคุณ อาจจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณอยู่ในตอนนี้บางคนอาจจะมี choice มี option มีใครเข้ามาพูดคุยแล้วเหมือนตัวคุณก็พยายามที่จะเลือก choice แล้วก็เลือกคนที่ดีที่สุดในตอนนี้มากกว่าที่จะแบบว่าคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกับคนอื่นๆเหมือนคุณเริ่มที่จะโฟกัสอยู่ที่คนคนเดียวหรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนคนเดียวแล้วในช่วงนี้ถ้าคุณมี choice มี option นะธาตุไฟ นะแต่ก็มันยังมีบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังมีความไม่ชัดเจน หรือตัวคุณเองก็อาจจะคิดว่า คนที่คุณกำลังจะเลือกให้เป็นคนที่ เด่นชัดที่สุดเหลือช้อยแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ดีจริงไหมเราจะไปกับเขารอดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก พิเศษรู้สึกดีกว่าคนอื่นๆในช่วงนี้ก็เป็นได้นะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควรจะเลือกคนนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ คุณมีความอิสระและปล่อยวางมากขึ้น แต่ก็ยังมีความ มันมี The Moon ขึ้นมานะมันก็แบบมีบางอย่างที่อาจจะยังแบบคลุมเครือยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร นะในตอนนี้ในจิตใจของคุณ แล้วตัวคนคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวคนคนนั้นเขาเป็นยังไง <coughs> ตัวคนคนนั้นเขาเป็นยังไง Death The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติ Eight of Pentacles ขอไพ่ขยายสักหนึ่งใบ Three of Pentacles นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศี เมษลัคนาเมษอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ คนคนนี้เบนมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างมีอีโก้มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีมาดมีอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะสุขุม คือเขาเรียกอะไร ค่อนข้างที่จะนิ่งคุณในบางครั้งคุณอาจจะอ่านคนคนนี้ไม่ค่อยออก เนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งมาก อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณ หรือว่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะ วุฒิภาวะค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ อายุน้อย แต่ก็อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีอีโก้ระดับหนึ่ง มีหน้าที่การงานดีค่อนข้างมั่นคง ดูมีฐานะนะ มีฐานะค่อนข้างดีแล้วกันอ่ะจะรวยไม่รวยไม่รู้แต่มีฐานะค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะคะ แล้วเบนมองว่าคนคนนี้เหมือนตัวเขาเองในตอนนี้มันมีบางอย่างในตัวเขาที่อยู่ในช่วง transformation ของเขาเหมือนกันนะ เหมือนเป็นช่วงที่ของเขาเหมือนตัวเขาเอง ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขาที่จบไป แล้วก็กำลังตัวเขาเองเหมือนกำลังจะเริ่ม เฟสใหม่อ่ะในชีวิตของเขามีบางอย่าง อาจจะเป็น ลักษณะของการงานหรือเปล่า หรือว่าเรื่องราวชีวิตที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ mindset หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วเบนมองว่าคนคนนี้เหมือนแบบว่า เขาเข้าหาคุณอ่ะเขาเข้าหาคุณแบบ ไม่ได้ขาดนะ คือเหมือนแบบว่าอาจจะมาค่อนข้างสม่ำเสมอ หรือในบางครั้งอาจจะแบบ มีความชัดเจนระดับหนึ่งให้กับตัวคุณ เหมือนเขาเป็นคนที่อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คนคนนี้ เหมือนจะรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างที่โฟกัสที่เรื่องการเงินของเขา เรื่องการงานของเขา เรื่องธุรกิจของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสูงนะ เหมือนจะแบบ คุยกับคุณโอเค เข้าหาคุณโอเค แต่ในเรื่องของการสานสัมพันธ์ความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรื่องความรักสำหรับเขาเป็นเรื่องรองอะสำหรับคนคนนี้เหมือนหน้าที่การงานของเขาต้องมาก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยนะแต่คนคนนี้เขาอยู่ในช่วงของ transformation days มีบางอย่างในตัวเขาที่เขา จบไปหรือพยายามที่จะหยุด บางอย่างในตัวเขาแล้วเขากำลังอยู่ในช่วงของการเหมือนแบบ transition อะเหมือนในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะเหมือนตัวเขาเองต้องการความชัดเจนให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยแหละเป็นว่านะคะแล้วก็ตัวเขาก็เหมือนแบบ นะ ก็พยายามที่จะคุยกับคุณพยายามที่ยังจะเข้าหาคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะความรู้สึกเขาที่มี โอเคแล้ว <coughs> แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงในเดือนมีนาคม The Hierophant Seven of Swords Eight of Swords ขอดูขยาย Knight of Cups นะเบนมองว่าใต้สำรับเป็น The Empress นะคะก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน ก็ยังมีคนที่เหมือนแบบว่าเข้าหายังมีคนที่แบบอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆแต่เบนมองว่ามันอาจจะอารมณ์มันจะมีอารมณ์ของคนที่รู้สึกว่าต้องการความชัดเจนนะน่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่รู้สึกว่าอยากจะต้องการความชัดเจนอยากจะแบบเป็นคนที่เขาเห็นคุณค่าเป็นคนที่แบบ คุณจะรู้สึกว่าคุณ deserve อะคุณควรคู่กับความสัมพันธ์ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากต้องการให้เขาแบบ หยิบยื่นให้คุณเป็นคนที่แบบสำคัญในตัวเขาคุณต้องการความชัดเจนอาจจะมีการพูดคุยมีอะไรกันแต่มองว่ามันอาจยังมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ Seven of Swords ขึ้นมาด้วยอาจจะมีการ พูดคุยนะคะเรื่องว่าเราจะไปทางไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังดูเหมือนแบบ ยังมีคนที่ยังไม่ 100% เอาอย่างนี้ดีกว่านะถามว่า ยังเขาจะเข้ามาคุยกับคุณไหมเขาจะเข้ามาอะไรอย่างนี้กับคุณไหมก็ยังไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดถามถึงความชัดเจนในสิ่งที่คุณอยากได้อะเป็นหนึ่งเดียวของเขาหรือว่าเป็นคนที่เขาแบบให้ความสำคัญด้วยให้ความสำคัญด้วยเนี่ย เบ้นมองว่ายังไม่ถึงขนาดแบบ commit อะไรกันขนาดนั้นนะ มันจะแบบว่ามันมี มันยังไม่ร้อยยังไม่100%นะเพราะว่าด้วยภาพนี้แล้วมันยังมีอะไรที่อาจจะได้พูดคุยกันแต่ว่ามันยังไม่ลงตัวค่ะนะกับความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังมีการเข้าหาหยิบยื่นกันคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดแบบเต็มร้อยนะโดยสรุปแล้วโอเคขอบคุณมากๆที่ ติดตามชมกันในคลิปนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ